สวัสดีครับ พบกับผมช่างด้วงมหาลาภผ่านช่องทาง YouTube เลี่ยมกรอบพระ by ด้วงมหาลาภวันนี้ช่างด้วงเอง อยากจะมานำเสนอวิธีการ บันทึกเบอร์โทรศัพท์แอดไลน์เพื่อนนะครับ ขอนอกเรื่องจากการเลี่ยมพระของเรานิดนึง ซึ่งปัญหา ที่ช่างด้วงประสบมาคือลูกหลานที่อยู่กับ ผู้หลักผู้ใหญ่ที่มีอายุ 50-60 ปีขึ้นไป เพิ่งจะเริ่มมีโทรศัพท์สมาร์ทโฟน แต่อยากจะเมมชื่อเมมเบอร์ลูกหลานหรือว่าคนที่รู้จัก จะวานให้ลูกหลานเด็กน้อยที่อยู่ใกล้ๆบันทึกให้ก็ไม่สามารถบันทึกเองได้นะครับ ก็คลิปนี้เป็นคลิปที่อยากจะมาแนะนำและแก้ไขปัญหาเล็กๆน้อยๆของผู้หลักผู้ใหญ่ลูกหลานของเรานะครับ ที่อยากจะเล่นสมาร์ทโฟนนะครับ แล้วก็ อยากจะบันทึกชื่อ ผู้ติดต่อ แล้วก็แอดไลน์ เพื่อนนะครับ มีขั้นตอนอะไรนั้นไปดูกันเลยครับ ขั้นตอนแรกให้ เรากดที่เครื่องหมายโทรศัพท์ เวลาเราจะโทรนะครับ ก็ให้กดที่เครื่องหมายโทรศัพท์ เมื่อกดเสร็จแล้วให้กดที่รายชื่อ เมื่อกดที่รายชื่อเสร็จ จะมีเครื่องหมายบวกหรือว่าเพิ่มรายชื่อนะครับ ก็ให้กดที่เครื่องหมายบวกนะครับ เสร็จแล้วให้พิมพ์ชื่อ คนที่เราต้องการจะบันทึกลงไป แล้วก็บันทึก หมายเลขโทรศัพท์เลื่อนมาตรงที่คำว่ามือถือ แล้วก็ช่องว่างที่เป็นตัวหนังสือจางๆนะครับ ให้กดเข้าไป ลงหมายเลข โทรศัพท์ที่เราต้องการบันทึกเลยครับ เมื่อเสร็จแล้ว ให้กดถูกครับ เสร็จแล้วครับ ซึ่ง ง่ายๆเลยใช่ไหมล่ะครับ ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการ แอดไลน์ เพื่อนๆที่เรารู้จักแบบสแกนบาร์โค้ดนะครับ ซึ่งจะเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดนะครับ เมื่อโทรศัพท์ของเรามีไลน์ ทุกคนอยู่แล้ว อยากจะแอดเพื่อนแอดไลน์ ให้เพื่อนๆกดมาที่แอปพลิเคชัน LINE นะครับ เมื่อกดเสร็จแล้ว เมื่อกดเสร็จแล้ว ให้เพื่อนๆกดที่ คำว่าหน้าหลักตรงมุมซ้ายล่างนะครับที่มีรูปสัญลักษณ์เหมือนบ้านนะครับ กดเข้าไป เสร็จ มุมขวาบนครับจะมีรูปสัญลักษณ์เป็นรูปคนมีเครื่องหมายบวก กดเข้าไปครับ เสร็จแล้วข้างบนนะครับจะมีคำว่า QR code นะครับ กดเข้าไปครับ ซึ่ง เพื่อนๆ จะกำหนดให้ตัวเราเองเป็นผู้สแกนหรือว่า ให้ เครื่องของเพื่อนอีกเครื่องหนึ่ง เป็น ผู้สแกนก็ได้นะครับ ถ้าเราจะเป็นผู้สแกน เราไม่ต้องทำอะไรนะครับ ตรงนี้ ช่างด้วงจะกำหนดให้เราเป็นผู้สแกนนะครับแล้วก็เพื่อนจะเป็น คนที่แสดง QR code นะครับ ให้เพื่อนแสดง QR code แล้วเราก็แอดไลน์กันมันก็จะขึ้นนะครับ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับสามารถแชทไลน์คุยกันได้ตามปกติเลยครับ ซึ่งวิธีการนี้เป็นวิธีการที่ ง่ายๆนะครับ ลูกหลานพ่อแม่พี่น้องที่ได้ดูคลิปนี้ จนจบ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ เล็กๆน้อยๆสำหรับผู้หลักผู้ใหญ่ผู้เฒ่าผู้แก่ที่ หวังจะเล่น สมาร์ทโฟนให้เป็นเพื่อที่จะติดต่อลูกหลานของเราได้สะดวกมากขึ้นนะครับ วันนี้ ลากันไปแค่นี้ครับสวัสดีครับ